สวัสดีครับ อยู่กับผมนะครับ SafeTyz Channel และนี่คือเกม Ragnarok Mobile Eternal Love นะครับผม ก็กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับสำหรับซีรีส์ Switch Class เปลี่ยนอาชีพเนาะ ก็ตอนนี้เราอยู่กันในคลาสของ Gypsy นะครับผม ก็เราจะมาทำการเปลี่ยนเป็น wanderer กันแล้วนะ มาเริ่มกันที่เตรียมของอะไรบ้างกันดีกว่านะครับผม มาเปิดคลังดูกันเลย ก็จะตามที่เห็นเลยนะครับผม มีวิสตาดัสนะครับผม 500 ชิ้นนะ แล้วก็ Wrapping Lake อีก 2 ชิ้น ถือค่อนข้างประหยัดเลยนะฮะอาชีพนี้ ไป เอาของไป แล้วก็ไปคุยกับ NPC เปลี่ยนอาชีพนะครับผม ถึงห้องโถงแล้วนะฮะ เริ่มคุยกันเลย NPC Archer นะฮะ กดคุยเลือกอาชีพนี้แน่นอนอยู่แล้วนะฮะ ไป กดไปเรื่อยๆ กดรับใช้งานไป ออกเดินทาง โอเค เดี๋ยวเราไปเจอกันที่ Jingle Base City นะฮะ มาถึง Jingle Base City กันแล้วนะครับผม ไปหา NPC ทางด้านบนซ้ายนะครับผม โอเคฮะ มาถึงกันแล้วนะฮะ คุยกับ wanderer ตัวนี้เลย คุยต่อครับผม กดไปเรื่อยๆ คุยอีกรอบครับ ไม่มีปัญหา กดคุยอีกรอบครับผม โอเค มอบวิสตารัส500 ชิ้นเรียบร้อยแล้วนะฮะ คุยต่อเลย โอเค ไปไหนต่อ อยู่ด้านล่างแมปนะครับผม เป็นทางด้านล่างซ้ายนะฮะ ไป เดินไป ตอนนี้ผมก็เหลืออาชีพที่จะสวิตช์อีกอาชีพหนึ่งฮะ เป็นของ Super Novice เนาะ ตอนนี้ก็เก็บจ็อบครบแล้วแหละ เหลือเปลี่ยนอาชีพ โอเคฮะ กลับมาที่ quest กันต่อ คุยกันต่อเลย กดคุยอีกรอบครับ โอเคฮะ เดี๋ยวเราไปเจอที่ปายอนนะครับผม มาถึงปายอนกันแล้ว คุยกับ NPC ตรง ขวากลางนะครับผม นี่ยายแก่คนนี้ ไปทางด้านซ้ายครับ กดคุยได้เลย ไปทางด้าน ล่างนิดนึง โอเค คุย ไปทางด้านขวาของแมปนะครับผม คุยเยอะจัง โอเคฮะ คุยกับ wanderer คุยไป คุยต่อครับ รอบหนึ่ง ตอบอันไหนได้ ตอบอะไรดี งั้นผมตอบ1ก่อนแล้วกันนะฮะ ไม่ใช่ 2บ้าง หรือ ไม่ใช่ ตอบ3ไป อ้าว ใช่เว้ย โอเคครับผม ไป ตอนนี้ก็อยู่ที่จูโน่แล้วนะฮะ เดินขึ้นไปด้านบนเลยนะครับผม โอเคฮะ คุยกับ NPC ต่อเลย คุยไปเรื่อยๆ แล้วก็เข้าไปที่โรงเรียนนะฮะ ไปวาร์ปบนนะฮะ คุยกับ NPC ด้านในเลย ไม่ใช่ NPC ดิ ค้นหาสมุดเหรอ โอเคฮะ ออกไปข้างนอก คุย NPC ด้านหน้าเหมือนเดิมครับ คุยอีกรอบ ให้มอบเว็บปิ้งแร็ก2ชิ้นนะฮะ คุยต่อเลย โอเคฮะ เหมือนจะให้เรากลับไปที่ปายอนนะครับผม โอเค ถึงปายอนแล้วฮะ คุย NPC ทางด้านขวานะครับผม ขวาล่างเนาะ โอเคฮะ คุยต่อเลย กดไป กดอีก ฮะ กดอีกรอบครับ คุยเยอะจ้ะ อีกรอบนึง โอเค น่าจะใกล้เสร็จแล้วมั้งครับในจังหวะนี้ คุยต่อครับ แสดงขอบคุณแด่ผู้ชม โอเค เด่นๆเลยฮะตรงกลาง อันน่ะหมุนไปทีหนึ่ง มีดอกไม้ขึ้นด้วยนะ แล้วไงต่อครับผม จังหวะนี้ กดปึ๊บ เขาวาร์ปเรามาที่จูโน่นะฮะ เดี๋ยวเดินขึ้นไปด้านบนครับ ผมว่าใกล้แล้วแหละ อีกนิดนึง เราก็จะได้เป็น wanderer กันแล้วนะฮะ อาชีพนี้ก็เป็นอาชีพที่น่าสนใจอาชีพหนึ่งเลยนะฮะ ผมก็ คิดอยู่ว่าจะมาเล่นดีไหม แต่ก็ผมมันสายชิลอะ เล่นเรื่อยๆ อันไหนเบื่อก็เปลี่ยน ไม่ค่อยมีจุดหมายเนาะ โอเคครับ คุยต่อ ให้เข้าไป ใน อะไรวะ เนี่ยแหละ โอเค เข้ามา แล้วก็คุยกับแดนเซอร์ต่อเลยครับผม ถอดหมาหน่อยนะ เผื่อเข้าห้อง เปลี่ยนอาชีพเลย เอ้า ยังขึ้นให้กูอีก โอเคครับผม ฮะ ก็จบกันไปแล้วนะครับผมสำหรับการเดิน quest เปลี่ยนอาชีพ wanderer นะ เนี่ยอุตส่าห์เอาหมาออก มันก็ยังจะขึ้นมาอีก ครับผม ตอนนี้ ก็ผมก็เหลือแค่อาชีพของซูเปอร์โนวิดนะครับผมคลาส3ที่จะ เปลี่ยนเนาะ ตอนนี้ผมก็ไม่รู้จะทำอะไรแล้วอะหมด passion ในการเล่นเหมือนกันนะ ทุกวันนี้ก็แบบฟาร์มไปวันๆหนึ่ง โอเค เปลี่ยนอาชีพเรียบร้อยครับผม อันน่ะไม่ธรรมดาจริงๆ ปิดให้หมด ก็น่ารักดีนะฮะ ชุด น่ารักดี โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะฮะ คลิปหน้าจะเป็นอะไรโปรดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ